สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มาอีกแล้วครับ มีรถมาฝากครับ รถสวยๆเลยนะครับ คันนี้ Toyota Camry นะครับ 139,000 บาทครับ รถปี 2004 นะครับ 2.4 ออโต้ น้ำมันล้วนสภาพสวยงามครับ ใส่ล้อปี 2012 มาให้เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าล้อนี่ซื้อเองต้องมีหมื่นแน่นอนนะครับ ชุดนี้ลองชมดูได้ถ้าสวยถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ รถอยู่ที่คลอง 3สำหรับพี่คนนี้ก็คือไว้ใจได้ครับ ให้เขาขับส่งได้ถึงบ้านครับ ลองตรวจสอบดูได้ เช็คประวัติได้เลยครับ ก็เอามาลงขายให้บ่อยนะครับสำหรับพี่คนนี้เช็ครถดี คัดรถสวยนะครับ ถ้าใครสนใจชอบรุ่นนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ 139,000 บาทนะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ไปตรวจสอบทดลองขับได้เลย ไว้ใจได้นะครับ รถสวยๆแบบนี้ก็ หามาให้พี่น้องได้ชมครับ ได้เลือกได้เรียนรู้สภาพด้วยกันนะครับ งามครับ คันนี้พร้อมเลย ได้ล้อปี 2012 ใส่เข้ามารู้สึกว่าหล่อขึ้นเลยครับ เป็นล้อขนาด 16 นะครับ ลองชมดูได้ ตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า สภาพสมบูรณ์สวยงาม เป็นเรือนไม้3 4ตัวท็อปนะครับ ลองชมดูได้ ตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับ คู่หน้าปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS แล้วก็ระบบการลื่นไถลนะครับ ลองชมดูสภาพงามๆ หาเอาไว้ใช้งานสุดจะคุ้มแล้วครับ ได้ทุกอย่างที่รถควรจะมี แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS เรือนไม้3สี สุดคุ้มแล้วครับ ในราคาแบบนี้ต้องเรียกว่าสุดจริงครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานห้ามพลาดห้ามพลาดสำหรับผมนำเสนอถ้าพี่น้องท่านใดสนใจจริงอยู่ใกล้นะครับ คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ ไปทดลองตรวจสอบได้เลยนะครับ สภาพงามๆนะครับ บอกว่าหายากครับ มีมาบ่อยๆครับ ขึ้นอยู่กับว่าความชอบและความพร้อมนะครับ ไมล์ประมาณ 190,000นะครับ มีจอมาพร้อมเลย ถูกใจหรือไม่ ชอบใจหรือเปล่าลองถามคนที่บ้าน เธอแบบไหมชอบไหมสนไหมไปดูรถกันปะจ่ายเงินขับรถกลับบ้านอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับช่องนี้ถ้าพี่น้องท่านใดกำลังเล็งหารถสวยๆหารถที่มีคุณภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเดียว มือ 2 มือ 3 ลองมาเช็คดูที่นี่ได้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ไว้ก่อนนะครับ ถ้าท่านถูกใจก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ มีโอกาสหน้าก็จะได้หารถสวยๆมาให้ชมนะครับ Airbag นะครับ ตัวนี้ปลอดภัยด้านหลังนะครับ เดิมบางโรงงานไม่มีชนหนักนะครับ สภาพเนียน และถ้าชอบรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไร ท่านเก็บเงินรอไว้เลยนะครับ ผมจะพยายามหารุ่นนี้มาให้ชมให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันคุ้มสุดๆเลยครับ รถออกมา1.4 ล้าน 1.5 ล้าน ถึงเวลามันจะนานมาขนาดนี้ สภาพรถก็เอาไปใช้งานได้นะครับ สวยๆเดิมๆ ลองชมดูได้ 139,000 บาทเจรจาต่อรอง ผมว่าท่านน่าจะได้รถสวยๆงามๆเอาไว้ใช้กันเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าใครชอบสนใจรุ่นนี้ ลองไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ใน Camry Club ในแฟนเพจแฟนคลับ Facebook YouTube มีหมดเลยครับสำหรับผมเรียกว่าชี้เป้าชี้สภาพนะครับ ในเบื้องต้นที่เหลือชอบจริงต้องไปทดลองตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบคุณครับ